All student grade two slash one and all student grade two slash two put your hands together and say good morning teacher. One two three.
Teacher.
Good morning to all student grade two slash one student grade two slash two. สวัสดีเด็กๆนะคะทั้ง สิบหก คนนะคะ รวม teacher ปุ๊กปิ๊กแล้วก็ teacher เกตด้วยนะคะ เดี๋ยว teacher ขอเช็คชื่อก่อนนะคะอ่ามี teacher ปุ๊กปิ๊กนะคะ น้องบีม two slash two นะคะน้องกัน two slash one น้องแจมแจม two slash one น้องพลาว two slash one น้อง Princess two slash two น้องพาขวัญ two slash one น้องสตาง two slash two น้องยาดา two slash one น้องกุ๊กกิ๊ก two slash two นะคะ มี teacher เกตนะคะ มีกระเป๋าตัง two slash two มีอาชินะคะ two slash one มีโยเกิร์ต two slash two นะคะ มีใครที่ teacher ยังไม่ได้เรียกชื่อไหมคะอ่ามีสตาง two slash two นะคะ มีใครที่ teacher ไม่ได้เรียกชื่อไหมคะลูก อ่า น้องกันนะคะ
Teacher ปุ๊กปิ๊กพูดชื่อหนูไปแล้ว
ค่ะ very good ค่ะ น้องเฟอร์รี่นะคะ สวัสดีค่ะ เฟอร์รี่นะคะ two slash two นะคะ พบกัน สิบเจ็ด คนนะคะ อ่าเดี๋ยววันนี้นะคะ ลูก teacher ปิ๊กก็คือเราพบกันในวิชา Citizen นะคะ วิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ เด็กๆ ไปดูที่หน้าจอเลยนะคะ เด็กๆ มองเห็น PowerPoint teacher ไหมคะลูก เห็นไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ่า
ไม่เห็นค่ะ
ไม่ไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ไม่เห็นค่ะ
โอเค wait a minute นะคะ โอเค one two three เด็กๆ มองเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
โอเค very good ค่ะ
เห็นค่ะ
very good students นะคะอ่า what day is it today students? Today
Today
is
is
Thursday
Thursday, the nine
the ninth of September
of September two thousand twenty-one.
two thousand twenty-one.
วันพฤหั สบดีที่เก้ากันยายนค่ะพศสองห้าหกสี่
Very good ค่ะ student เก่งมากค่ะนะคะ Today is Thursday the ninth of September twenty twenty-one วันนี้วันพฤหัสบดีที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ Thursday นะคะ spell T H U R S D A Y Thursday วันพฤหัสบดีค่ะ Jam Jam two slash one spell Thursday ค่ะลูก T
H U R S D A Y
Thursday นะคะ Thursday วันพฤหัสบดี thank you นะคะจันแจม next ค่ะ September นะคะ spell S E P T E M B E R September กันยายนนะคะ Yogurt two slash two spell September ค่ะลูก S
S E P T E M B E R September.
September กันยายน very good ค่ะนะคะ thank you ค่ะลูกนะคะ Today นะคะ we are going to learn subject citizen นะคะ วิชาอะไรคะลูก หน้าที่
พลเมือง
พลเมือง very good ค่ะนะคะ topic ก็คืออะไรคะลูก T O P I C topic ก็คือ
Topic
หัวข้อ very good นะคะ topic ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ต่อเนื่องจากในคลาสที่แล้วนะคะ ก็คือทรงงานของรัชกาลที่ เก้า เนาะนะคะ เดี๋ยวเราไปดู vocabulary กันนะคะ number one ค่ะลูก project นะคะ spell P R O J E C T project แปลว่าโครงการนะคะ กระเป๋าตัง spell project ค่ะลูก P
P R O I
J ค่ะลูก
E C T J E C T Project.
J แปลว่าโครงการนะคะเอา one more time ค่ะ กระเป๋าตัง P
P R O R O
J
J E C T Project.
โครงการ very good ค่ะนะคะ number two นะคะ rain นะคะ spell R A I N rain นะคะ แปลว่าฝนนะคะ น้องแจมน้องยาดา spell rain ค่ะลูก R
R A I N rain ฝน
very good ค่ะยาดานะคะ and the last word นะคะ science นะคะ spell S C I E N C E นะคะ science แปลว่าวิทยาศาสตร์นะคะ R science นะคะ น้องพาขวัญนะคะ two slash one spell science ค่ะลูก S พาขวัญค่ะลูก S อ่าน้อง Princess ค่ะลูก S
S C I E I N
วิทยาศาสตร์นะคะ one more time ค่ะ Princess S
S I E N I N.
วิทยาศาสตร์ very good ค่ะนะคะ วันนี้นะลูกเราจะมาเรียนอะไรกันคะ โครงการฝนหลวงนะคะ ลูกที่ teacher ปุ๊กปิ๊กนะคะ ก็คือเด็กๆเคยได้ยินไหมคะ โครงการฝนหลวงเคยได้ยินไหมลูก
เออ
อ่านะคะ ที่เวลาที่เป็นไงคะลูกเอ่อวันนี้อากาศร้อนมากนะคะ แล้วมันเป็นเป็นหน้าแล้งด้วยนะคะ แล้วเป็นไงคะลูกเอ่อ ก็จะมีเด็กๆเห็นไหมคะที่จะเป็นเป็นเครื่องบินนะคะเออเป็นเป็นจรวดนะคะเล็กๆนะคะที่เขาจะมีการเอ่อขี่ไปบนอากาศนะลูกข้างบนชั้นบรรยากาศเนี่ยแล้วก็จะแบบมีการเอ่อใช้เทคนิคทางวิทยาศาสตร์นะคะก็คือจะเป็นเอ่อพ่นออกมาจากในจรวดนะคะทำให้เกิดเป็นโครงการฝนหลวงก็คือทำให้ฝนน่ะตกนะคะที่อากาศร้อนมากไม่มีวี่แววว่าฝนจะตกแต่เป็นไงคะลูกโครงการฝนหลวงเนี่ยทำให้ฝนตกนะคะไม่ทำให้ประชาชนเกิดความแห้งแล้งนะคะพืชผักผลไม้เนี่ยก็จะมีได้รับน้ำฝนนะคะแล้วก็จะทำให้พืชผักไม่ตายเนาะเดี๋ยวเราไปดูโครงการฝนหลวงนะคะที่ รัชกาลที่เก้าของเรานะคะได้ คิดโครงการนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ ช่วยเหลือประชาชนนะคะทั่วทั้งประเทศนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะลูกนะเด็กๆปิดไมค์เลยค่ะ
สายฝนจากฟากฟ้าไหลสู่ปวงประชาด้วยพระเมตตา พระราชทานฝนหลวงให้ปวงชนชาวไทย
โอ้ my god
เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินไป สิบห้า จังหวัดของภาคอีสาน ทรงทอดพระเนตรเห็นความแห้งแล้งอย่าง
เด็กๆรู้ไหมคะว่าภาคอีสานเนี่ยแห้งแล้งมากนะคะดินเป็นไงคะลูกใครเคยไปเที่ยวภาคอีสานบ้างคะ มีจังหวัดอะไรบ้างคะที่ที่เราเคยคุ้นๆหูจังหวัดอะไรบ้างอุดรอุบลใช่ไหมคะเป็นต้นนะคะ
แล้วก็บึงกาฬ
อ่านะคะเป็น
แห้งแล้ง
แห้งแล้งไหมคะอาชิอ่าก็เป็นดินเนี่ยแตกเลยนะคะบางทีภาคอีสานเนี่ยเขาจะปลูกข้าวใช่ไหมคะบางทีเนี่ยข้าวอ่ะก็คือต้องเป็นไงคะลูกอาศัยน้ำฝนนะคะในการเจริญเติบโตเพราะว่าน้ำเป็นปัจจัยสำคัญแต่ทีเนี้ยอากาศมันแห้งแล้งมากฝนก็ไม่ตกไปไงคะข้าวก็ตายได้นะคะพืชที่ปลูกไว้ขายไว้กินก็ตายนะคะ
ตั้งแต่หนู
ต้นไม้ก็เหี่ยวได้เหรอ
ต้นไม้ ต้นไม้ก็ตายนะคะอ่าทีนี้นะคะปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยพวกเรายังไม่เกิดนะคะพวกเรายังไม่เกิดนะ อ่าในในหลวงเนี่ยก็เป็นไงคะลูกเล็งเห็นความสำคัญนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกัน
รุนแรง ขาดน้ำในการดำรงชีวิตและทำการเกษตร ด้วยพระอัจฉริยภาพของพระองค์ ทรงสังเกตเห็นบางสิ่ง จนมีพระราชดำรัสว่า
เงยหน้าดูท้องฟ้า มีเมฆ ทำไมมีเมฆอย่างนี้ ทำไมจะดึงเมฆนี่ลงมาให้ได้ เคยได้ยินเรื่องการทำฝน
นับเป็นจุดเริ่มต้นของฝนหลวง และเป็นจุดสิ้นสุดความทุกข์ของชาวไร่ชาวนา อันเกิดจากน้ำพระราชหฤทัย โครงการฝนหลวงใช้หลักการ คือ ดัดแปลงสภาพอากาศ เลียนแบบธรรมชาติเพื่อให้เกิดฝน เริ่มจากการตรวจสอบสภาพอากาศในพื้นที่ที่ต้องการให้ฝนตก อาศัยหลักการทางวิทยา
เห็นไหมคะว่า science นะคะ เมื่อกี้ที่เราได้ list vocabulary ไปนะคะ ก็คือ เอ่อเราได้นำ เอ่อเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์นะลูกสี่ปัจจัยเนี้ยนะคะเอามาทำให้เกิดฝนหลวงนะคะหนึ่งคืออะไรคะลูกความอะไรความชื้นนะคะ number one ความชื้น number two
น้ำใน
น้ำในอากาศ number three ลมนะคะ number
อากาศ ลม ลมความกดอากาศ
four ความกด อากาศนะคะซึ่งเราเนี่ยก็คือท่านท่านในหลวงนะคะได้จำลองนะคะเป็น สี่ปัจจัยนี้ขึ้นมานะคะลูกจนทำสำเร็จนะคะทำให้เกิดฝนหลวงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ
ศาสตร์ที่ทรงอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆ เรียกว่าการโจมตีแบบแซนด์วิช มี สาม ขั้นตอน หนึ่ง ก่อกวน คือทำให้เกิดเมฆจำนวนมาก สอง เลี้ยงให้เมฆจำนวนมาก
อ่านะคะหนึ่งคืออะไรคะลูกหนึ่งคือ
เมฆ
ก่อกวนนะคะ
ทำให้เกิดเมฆจำนวน
โปรยผง
เหมือนฝุ่นเลยที่เหมือนฝุ่นเลย
อ่าหนึ่งนะคะลูกก่อกวนโปรยผงเกลือโซเดียมคลอไรด์นะคะทำให้เกิดเมฆจำนวนมากนะคะเราไปดูกันต่อนะคะ
คือทำให้เกิดเมฆจำนวนมาก สอง เลี้ยงให้อ้วน คือเพิ่มขนาดเมฆให้ใหญ่ขึ้น สาม โจมตี คือเมื่อเมฆลอยเหนือพื้นที่เป้าหมาย เครื่องบินจะโปรยเกลือโซเดียมคลอไรด์และผงยูเรียเพื่อเร่งให้เมฆ
เด็กๆเห็นไหมคะก่อนที่ฝนจะตกเนี่ยนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นไงคะลูกตอนเด็กๆ teacher ปุ๊กปิ๊กก็ทำไมวันนี้อากาศมันร้อนจังนะคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าหนูดูบนท้องฟ้าสินะเห็นเครื่องบินไหมนะคะที่นี่แหละคือเครื่องบินจากในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะได้ได้ทรง สั่งมาว่าให้ทำโครงการฝนหลวงนะเพราะว่าอากาศมันมันร้อนมากนะคะแล้วก็แล้งมากนะคะเป็นไงคะนี่แหละโครงการฝนหลวงตรงนี้แหละนะคะที่
แล้วก็รอให้ขึ้นสิ
อ่านะคะที่ที่จะอยู่ข้างบนท้องฟ้านะคะที่จะเอ่อทำให้จังหวัดเนี้ยฝนตกนะคะก็คือหรือจะทำให้ตกทั้งประเทศเลยก็ได้นะคะ
กลั่นตัวเป็นฝน ประโยชน์ของฝนเทียมนั้น นอกจากช่วยในเรื่องการเกษตรและอุปโภคบริโภคแล้ว ยังช่วยในเรื่องเสริมสร้างเส้นทางคมนาคมทางน้ำ รวม
อ่านะคะเอ่อฝนหลวงเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งว่าฝนเทียมใช่ไหมคะอ่าฝนเทียมก็คือมันไม่ใช่ฝนจากธรรมชาติอะค่ะลูกนะแต่ถ้าอย่างที่
ฝนจากเครื่องบิน
ใช่ค่ะก็คือที่ที่เราได้คิดค้นเป็นแนวทาง ทางวิทยาศาสตร์นะคะเพราะว่ามันแล้งมากฝนมันก็ไม่ตกใช่ไหมคะลูกแต่ว่าในตอนเนี้ยนะคะมันเป็นหน้าฝนฝนก็คือตกทุกวันอันนี้เขาเรียกฝนตกจากธรรมชาตินะคะฝนตกฟ้าร้องจากธรรมชาติแต่ถ้าฝนเทียมนะคะลูกฟ้าจะไม่มีฟ้าร้องเลยนะคะแล้วก็จะไม่มีฟ้าแลบก็คือจะเป็นฝนเนี่ยตกลงมาแต่จะไม่ได้แรงมากนะคะแต่ก็คือตกในปริมาณที่ที่ทำให้เกิดความเย็นนะคะเกิดความเย็นสบายนะคะมีน้ำใช้นะคะต้นไม้เนี่ยได้รับน้ำข้าวได้รับน้ำพืชผักได้รับน้ำนะคะเด็กๆเห็นไหมคะลูกช่วยในเรื่องของการเกษตรนะคะเพราะว่าคนภาคอีสานเป็นไงลูกทำเกษตรเยอะก็คือทำอะไรคะลูกปลูกข้าวนะคะข้าวที่เรากินเนี่ยนะคะลูก ได้มาจากทางภาคอีสานนะคะที่ทำเป็นเกษตรกรนะคะทำชาวนานะคะแล้วก็เก็บเกี่ยวข้าวเอามาขายนะคะ ข้าวกว่าจะได้แต่ละเม็ดนะคะลูกลำบากมากเลยนะคะถ้าไม่มีน้ำข้าวตายไหมคะตายไหมลูก ปลูกที่ปลูกไร่เป็นร้อยไร่เลยนะคะเก่งมากนะคะก็คือถ้าเกิดมันไม่มีน้ำเนี่ยไม่ไม่ได้รับฝนเนี่ยเป็นไงคะเขาก็ตายได้แล้วเป็นไงคะลูกอาชีพเกษตรกรเป็นไงคะเออพอข้าวตายแล้วเขาก็ไม่มีข้าวเอามาขายใช่ไหมคะอ่าทีนี้เขาก็ไม่มีเงินนะคะเสริมสร้างเส้นทางคมนาคมทางน้ำนะคะดับไฟป่านะคะบางทีไฟป่าเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรคะลูกมันหน้าแล้งมากนะคะมันแล้งมากแล้วใบไม้อะบางทีมันเอ่อเสียดสีกันนะคะต้นไม้เสียดสีกันนะคะบวกกับอากาศที่ร้อนมากๆทำให้เกิดไฟป่าเด็กเคยดูข่าวไหมลูกไฟป่านะคะไหม้ ไหม้ป่าหมดเลยนะคะแล้วสัตว์ป่าก็ล้มตายเป็นจำนวนมากเพราะว่าหนีไฟไม่พ้นลูกนะคะถ้าเป็นไงคะลูกฝนตกลงมาเป็นไงดับไฟป่าได้ไหม อืมดับไฟป่าได้นะคะแล้วก็การอุปโภคบริโภคนะคะ
ทั้งช่วยดับไฟป่าได้อีกด้วย โครงการตามพระราชดำริฝนหลวง เป็นที่ประจักษ์สายตาชาวโลก และได้รับการจดสิทธิบัตรในเวลาต่อมา ฝนหลวงเสมือนพรจากฟ้าที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระราชทานผ่านเม็ดฝนอันฉ่ำเย็น เป็นการดับทุกข์คลายร้อนพสกไทยนานหลายทศวรรษ ความฉ่ำเย็นจากฝนหลวง แผ่ปกทั่วแผ่นดิน นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่จะส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทย
ใช่
ตราบนิรันดร์
ในหลวงรัชกาลที่เก้าเราเก่งไหมคะลูก เก่งไหม เก่งมากๆนะคะที่ คิดค้นโครงการฝนหลวงขึ้นมานะคะมีหลากหลายโครงการเลยลูกนะคะที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยได้ทรงเรียนรู้นะคะแล้วก็เอามาทำให้ประชาชนชาวไทยนะคะมีหลากหลายโครงการนะคะ
วิทยาศาสตร์
ใช้วิทยาศาสตร์นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะใช้เทคโนโลยีนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะทีนี้นะคะลูก วันนี้เนี่ยเราเรียนเรื่องของโครงการฝนหลวงนะคะเดี๋ยว next class เนี่ยในวีคหน้าในอาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเรียน ในอีกหลายๆโครงการนะคะของรัชกาลที่เก้านะคะอ่ะเด็กๆดูรูปนะคะอันนี้เป็นรูปอะไรคะลูกลูก
เครื่องบิ
เครื่องบินนะคะอ่าเครื่องบินนะคะที่เป็นไงคะลูกที่เขาปล่อยอ่าที่เขาปล่อยมาตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็น
น ปล่อยก้อนเมฆ
<laughs> ตรงนี้คือก้อนเมฆนะเห็นไหมลูกอ่าที่เขาปล่อยเอ่อออกมานะคะก็
มันไม่ใช่ปล่อยก้อนเมฆเหรอ
จะทำให้เป็นไงคะเมื่อกี้ที่เราดูคลิปกันนะคะก็จะทำให้เกิดฝน
ไอควันเหรอ
ทำให้เกิดฝนเทียมก็คือฝนหลวงนะคะฝนเทียมตกลงมานะคะอ่ะพระปรีชาสามารถก็คือความสามารถนะคะของท่านนะคะของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะแล้วก็วิทยาศาสตร์นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอ่าพระราชดำรัสนะคะ ทำฝนนี้ทำสับ ทำสำหรับชาวบ้านนะคะสำหรับประชาชนไม่ใช่ทำสำหรับพระเจ้าอยู่หัวนะคะอีกหนึ่งรอบนะคะพระราชดำรัสนะคะทำฝนนี้ทำสำหรับชาวบ้านสำหรับประชาชนไม่ใช่ทำสำหรับพระเจ้าอยู่หัวนะคะเด็กๆรู้สึกอย่างไรกับคำพูดนี้บ้างคะลูก อ่าก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยในการที่ท่านได้ทำไปนะคะลูกก็คือทำเพื่อชาวบ้านชาวนาเพื่อประชาชนทุกคนนะคะท่านท่านไม่ได้ทำเพื่อตัวท่านนะคะลูกแต่ท่านเห็นแก่อะไรคะลูกเห็นแก่ประชาชนเป็นเป็นหลักนะคะเป็นเห็นแก่ประชาชนเป็นที่หนึ่งเลยนะคะโครงการฝนหลวงเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาความแห้งแล้งเด็กๆเห็นไหมคะอันนี้เขาทำอะไรกันอยู่คะลูก ชาวอะไรคะ ชาวอะไรลูกอันนี้คือรูปอะไรปลูกข้าวนะคะอ่าชาวนานะคะอันนี้คือปลูกข้าวเป็นไงคะลูกถ้าเขาได้รับฝนเป็นไงคะข้าวก็จะเขียวขจีสวยมากเลยแต่ถ้าคือเขาไม่ได้รับฝนเป็นไงคะก็จะแห้งแล้งใช่ไหมคะแล้วก็ข้าวเนี่ยก็จะตายนะคะ
ชนะ
รวมถึงนะคะชาวบ้านที่ปลูกผักนะคะปลูกผักขายนะคะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนี่ยเป็นไงคะลูกถ้าไม่มีน้ำเป็นไงคะ ก็จะมีผลกระทบนะคะอาจจะทำให้พืชผักที่ปลูกเนี่ยตายได้นะคะสัตว์เนี่ยล้มตายได้นะคะลูกอากาศร้อนนะคะ อ่า โครงการฝนหลวงนะคะสามารถช่วยเหลือพี่น้องชาวอีสานจากภาวะแห้งแล้งถึงแม้จะมีการสร้างเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำนะคะขนาดเล็กๆเนี่ยก็ยังไม่เพียงพอในการใช้ในเกษตรนะคะโครงการนี้จึงสามารถบรรเทาความเดือดร้อนได้นะคะเด็กๆรู้จักเขื่อนไหมคะเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำไหมลูกรู้จักไหมคะ
รู้จักค่ะ
อ่าเหมือนเด็กๆเคยไปเขื่อนพระสะทึงไหมคะลูก เคยไปไหม อา
หนูเคย่หนูเคยไปแต่ดูน้ำขึ้น
นะคะเป็นไงคะลูกก็จะมีน้ำเยอะมากนั่นแหละก็คือเป็นเอ่อเป็นโครงการของในหลวงนะคะได้คิดค้นมานะคะเป็นหนึ่งในโครงการที่ในหลวงได้คิดค้นมาก็คือการสร้างเขื่อนนะคะหรืออ่างเก็บน้ำเป็นไงคะลูกเพื่อที่จะมีน้ำเอาไว้ใช้ในยามที่แห้งแล้งนะคะฝนไม่ได้ตกทุกวันนะลูกตอนนี้อาจจะตกทุกวันเพราะว่าเป็นหน้าฝนแล้วถ้าหน้าแล้งล่ะคะฝนจะตกไหมลูกฝนก็ไม่ตกใช่ไหมคะแล้วเป็นไงคะเกษตรกรคะก็ต้องใช้น้ำแล้วจะเอาน้ำมาจากไหนมาใช้ในหน้าแล้งคะลูกก็คือเอามาจากในเขื่อนนะคะหรืออ่างเก็บน้ำเนี่ยที่เราได้สำรองไว้เพื่อที่จะใช้ในการเก็บน้ำในหน้าฝนที่ฝนตกหนักๆจนน้ำท่วมเนี่ยนะคะเราได้กักเก็บน้ำตรงนี้ไว้แล้วเอามาใช้ใน ฤดูแล้งนะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเดี๋ยวในคลิปเนี่ย teacher ปุ๊กปิ๊กจะพาไปดูเขื่อนนะคะหรือฝายอ่างเก็บน้ำนะคะที่เป็นโครงการของในหลวงกันนะคะลูก อ่า ในหลวงของเราเก่งไหมคะลูก
Thank you.
เก่งไหมคะ เก่งไหมลูกเก่งมากนะคะ
เก่ง
ในเรื่องของวิทยาศาสตร์
จบแล้วเหรอคะ
นะคะ yes นะคะ ในเรื่องของวิทยาศาสตร์
วิชานี้ไม่ต้องใช้สมุดเหรอคะ
อ่า ไม่มีการบ้านนะคะ พลาวนะคะ ไม่มีการบ้านนะคะ แล้วก็ในหลวงของเรานะคะ ลูกเก่งหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ นั้นทั้งจะเป็นเรื่องของการปกครองนะคะ เรื่องของเอ่อการดูแลประชาชนนะคะ เรื่องของกฎหมายนะคะ บ้านเมืองทุก ๆ อย่างนะคะ รวมถึงวิทยาศาสตร์นะคะ ท่านอชอบมากนะคะ เกี่ยวกับการคิดค้นนะคะ แล้วก็เรื่องของดนตรีนะ ท่านเล่นดนตรีได้หลากหลายชนิดเลย
ได้ไม่ได้จะทำคนจะทำจะได้ทำเรื่องอะไรแบบว่า
นะคะเป็น เป็นในหลวงที่เก่งมากๆนะคะโอเค
คนถนัดเขาอยากทำนู้นทำนี้ทำใครจะทำอะไรจะได้ทำ เลย
หนูไม่ได้ยินเสียง
our student grade
teacher เลย
Our student grade two slash one and our student grade two slash two put your hands together
ไปที่ ไปที่แปลงเนี้ยให้ไปเลย
and say thank you teacher.
ให้ไปเลย แล้วก็ไปแยกกันเอาเพราะว่าใบที่แปลงเนี้ยมัน
One two three.
Thank you teacher.
เป็นมันเป็นบรรยากาศเขาเสร็จบัวลอยไว้ อยู่เซ็นมอบอำนาจเป็นบัวลอยไว้แล้วเพราะว่า
Bye bye ค่ะ